อันดับที่ 2 ครับ TACC บริษัท Consumer จำกัดมหาชน หรือที่รู้จักกันในนามตู้โถกดใน 7-Eleven เนี่ยแหละนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าล้อตาม ร้านค้าปลีกเลย ก็คือรายได้ของเซเว่นเพิ่ม อันนี้ก็เพิ่มเหมือนกัน ล่าสุดเนี่ยรายได้ก็บวกขึ้นประมาณ 50 กว่าล้านนะครับก็เติบโตบริษัทพยายามที่จะให้เป้าทุกๆ ปีนะครับก็คือโตปีละ 10% 10%แล้วก็พยายามที่จะค้นหาหรือสร้างนะครับตัวหน่วยธุรกิจใหม่อย่างเช่นตัว HIP Health Inspire นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องดูแลสุขภาพผิวพรรณนะครับดูแลภายในร่างกายนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของ Healthcare ทั้งหมดแหละนะครับก็พยายามที่จะต่อยอดตัวธุรกิจแต่ว่าธุรกิจนั้นยังเรียกว่ายังกำไรไม่ดีต้องบอกอย่างนี้แล้วกว่ายังไม่มีกำไรดีกว่าพูดอย่างนี้แต่ว่ากำไรหลักจริงๆนะครับก็เกิดจากกำไรขั้นต้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากธุรกิจของโถกดนี่แหละเรียกว่าราคาน้ำตาลทรายมีผลอย่างมากนะครับราคากาแฟราคาพวกครีมเทียมต่างๆที่ import เข้ามาก็ตรงนี้กำไรขั้นต้นปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเนื่องจากอะไรฮะต้นทุนปรับตัวลดลงผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยไปดูราคาของตัวน้ำตาลทรายนิดนึงก็ล่าสุดราคาน้ำตาลทรายเนี่ยนะครับในช่วงประมาณสัก6เดือนที่ผ่านมาจะสังเกตว่า6เดือน1ปีเนี่ยที่มีปัญหากันอยู่ว่าราคามันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ลงแล้วนะฮะลงแล้วนะครับฉะนั้นตัวราคาน้ำมันทรายที่อาจจะเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลให้ตัวกำไรบริษัทเนี่ยลดลงในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าอยู่ในเชิงที่ให้ผลบวกแล้วในขณะที่กำไรของบริษัทนะครับก็สังเกตได้นะครับต้นทุนบริษัทอาจจะมีปัญหาในช่วงปี 66 แต่ตอนนี้ก็กลับมาได้แล้วนะครับในปี 2567 โดยเฉพาะช่วงไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ถ้าเราไปเช็คในเรื่องของอัตราส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นนะครับก็สังเกตว่าอัตรากำไรขั้นต้นของบริษัทเนี่ยเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วมี curve เป็นบวกแล้วประมาณ 32-33% ในขณะที่อัตราค่าใช้จ่ายแหมจริงๆเรื่องนี้มันไป weight ตรงที่ตัวธุรกิจใหม่ HIP นะครับก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายในการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวธุรกิจใหม่ค่อนข้างสูงแต่ว่าบริษัทเองเนี่ยไปตัดการด้อยค่าของธุรกิจเดิมออกไปแล้วฉะนั้นจะไม่รับรู้ผลขาดทุนของธุรกิจเดิมแล้วนะครับฉะนั้นตัว Product ที่จะขายต่อไปจากนี้นะครับก็จะไม่ถูกลดทอนตัวด้อยค่าของธุรกิจเดิมก็เลยส่งผลทำให้กำไรของบริษัทเนี่ยเด้งขึ้นมาอย่างมากนะครับโดยเฉพาะไตรมาสที่1ไตรมาสที่2ที่เขามีการกวาดล้างให้ตัวที่ไม่ทำกำไรทิ้งไปแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะเห็นกำไรงามๆกลับมาอย่างต่อเนื่องก็บริษัทคาดหวังว่าแบบนั้นนะครับก็ดูจากแนวโน้มปันผลประมาณ 100% ของตัวกำไรอันนี้ดูเยอะอีกแล้วใช่ไหมเยอะอีกแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวไปเช็คเงินสดกันนะครับปีนี้ดูแนวโน้มเนี่ยอาจจะได้เห็นตัวกำไรเต็มปีเนี่ยมากกว่า200ล้านและอาจจะได้เห็นมากกว่า235ล้านด้วยนะครับไอคอนซัตว่ายังไงนะครับก็มีพี่นินเซียไซรัส UOB Pi KS นะครับให้ข้อมูลในช่วงประมาณเดือน สิงหาคม ซึ่งถ้าไปดูใน IO Bot เนี่ยก็มีเช่นกันนะครับสำหรับตัว A Connection เราลิงก์ข้อมูล 2 ฝั่งนะครับ จะเห็นว่าดูสะดวกกว่าไหมสะดวกกว่ามากนะครับ เพื่อนๆสามารถดูจบได้ในตัวโปรแกรม Line ที่มือถือเลย แต่นี่คือหน้าเว็บใหญ่ กว่าจะเปิดเครื่องมาอาจจะช้าหน่อยเหมาะสำหรับคนที่เป็นคนที่ชอบตัวเลขเยอะๆสถิติเยอะๆ เชิญทางนี้ครับ ตัวหน้าเว็บ aio.panpon.com ใครที่ชอบน้อยๆ แต่ดูได้เยอะๆ ก็ไปที่ AIO bot นะมี 2 ฝั่งเลยนะใช้งานได้คู่กันเลย ก็สำหรับตัวค่าเฉลี่ยกำไรเนี่ยประมาณสัก200 กว่าล้านนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้หน่อยนะครับกำไรบริษัทเนี่ย129 ล้าน แต่ดูเหมือนปลายปีอาจจะมีพีคได้นะ แต่มาที่3เนี่ยอาจจะลดลงเล็กน้อยจากอะไรฝนตกนะครับคนก็ไม่ค่อยดื่มหรอกครับเขาไปดื่มในหน้าร้อนครับกำไรเพิ่มขึ้นถึง 27%แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวมาเช็คเงินสดหน่อยนะครับก็บริษัทมีเงินสดจากการดำเนินกิจการนะครับ ล่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยบริษัทมีเงินสดจากกิจดำเนินการอยู่ที่ประมาณสัก 58 กับ 61 บวกกันแล้วก็อยู่ประมาณสัก 11 11 11 9 นะครับประมาณ 120 ล้านนะ120 ล้าน ถ้าดูจากการจ่ายปันผลปีก่อนหน้านะครับ 17 กับ 19 เนี่ยอยู่ที่ 0.36 ประมาณ 36 ก็ตีประมาณสัก 30% 36 40% เลยก็ได้ 40% 30 40% แต่ไม่ถึงนะประมาณสัก 35% เอา 30 ก่อนนะ <laughs> หลายใจจริงๆ 368 นะครับก็จ่ายประมาณ 180 ล้าน แล้วบวกอีกประมาณสัก 0.5 นะครับก็มาแล้ว38 140 ล้านโดยประมาณเอางี้ก่อน140 ล้าน ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับในการจ่ายปันผลนะครับเพราะว่าเงินสดรอบล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100 กว่าล้านแล้ว ถ้ารวมปีปีหนึ่งตีว่า200 ล้านเนี่ยก็เหลือเฟือนะครับ 100% ของกำไรแต่ไม่ใช่ 100% ของเงินสดสุทธิที่ได้จากกิจกรรมการดำเนินงาน ฉะนั้นก็เหลือเฟือนะครับสำหรับการจ่ายปันผลแล้วก็ DE อยู่แค่ 0.5 แต่ว่าประเด็นหลักๆที่คนสนใจกันสำหรับตัว TACC ก็คือการซื้อขายของผู้บริหารมากกว่า ใช่ไหม ก็ล่าสุดก็จะเห็นว่าผู้บริหารเนี่ยมีการซื้อขายหุ้นเอาเรียกว่าขายอย่างเดียวไม่มีซื้อเลยแล้วกันนะครับก็ขายอย่างต่อเนื่องนะครับเดือนสิงหาคมยังขายอยู่ 200,000 หุ้น 300,000 หุ้น 600,000 หุ้นนะครับก็เห็นว่าขายเกือบทุกเดือนนะครับขายตลอดมีช่วงหนักๆก็ขายเป็นล้านหุ้นเหมือนกันนะครับเห็นว่าขายทุกราคาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาสูงหรือว่าจะเป็นราคาต่ำเหมือนว่าขายเพื่อจะใช้เงินในการทำกิจกรรมอื่นๆนะครับอันนี้ก็เคยมีข่าวเหมือนกันว่าทางผู้บริหารท่านนี้นะครับจะไปทำในเรื่องของตัวอสังหาริมทรัพย์จริงแท้อย่างไรเนี่ยผมยังไม่เคยได้คุยนะครับถ้ามีโอกาสได้ไป company visit เมื่อไหร่ก็ขออนุญาตโอกาสทางบริษัทด้วยนะครับอยากเข้าไปพูดคุย บริษัทจ่ายปันผลดีจริงๆครับแล้วเราก็อยากจะอยู่กับบริษัทนานๆด้วยนะหลายๆคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็มีหุ้นตัวนี้อยู่บอกว่าเอ้ยเป็นจ่ายปันผลดีจริงๆนะครับจ่ายในระดับที่ประมาณ 7% ด้วยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยก็ 7.36% P 12 เท่าเรียกว่าก่อนหน้านี้ 20 เท่านะตอนนี้ก็ถูกลดความคาดหวังลงมานะครับเรื่องการต่อสัญญาเซเว่นก็เพิ่งจะต่อไปเมื่อประมาณกลางๆปีนะครับต่อไปอีกยาวอีก3ปีนะครับแล้วก็เป็นการต่อแบบต่อเนื่องที่เขาเรียกว่า Key Strategic Partner TC ใช้เวลานานหน่อยนะครับกับอันดับที่ 2 แต่ว่านี่แหละครับ คือความไม่มั่นใจในเรื่องของการขายหุ้นของทางผู้บริหาร เท่านั้นเองนอกนั้นไม่มีประเด็นนะครับ เรื่องของต้นทุนอะไรต่างๆก็ลง ยอดขายก็ล้อตามค้าปลีกที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง และกำลังซื้อจะเริ่มกลับมาด้วยจากการสนับสนุนของภาครัฐอันดับ 2 TTC ครับ ไปต่อที่อันดับที่ 1 <laughs> คืออะไรเนอะรอบนี้ผมบอกได้เลยว่าเหมือนกับ อันนี้ไม่เคยขึ้นอันดับมานานแล้ว รอบนี้มาครับกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ด้วย อันดับที่ 1 ไปดูกันครับ